ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมสำหรับผู้หญิง เริ่มต้นด้วยความสมดุลฮอร์โมนการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม Holistic Approach เพื่อให้มีสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด Optimal Health ในทุกๆด้านและทุกช่วงวัยของผู้หญิงคือ กุญแจสำคัญในการชะลอความชราที่นำไปสู่ความแข็งแรง ลดโอกาสเจ็บป่วยและแลดูอ่อนวัยกว่าอายุจริงซึ่งเหมือนเป็นรางวัลตอบแทนให้กับร่างกาย โดยเฉพาะเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยทอง เรื่องของฮอร์โมนนับเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโกรทฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนคอร์ติซอลกับฮอร์โมนมิเนอราโลคอร์ติคอยด์จากต่อมหมวกไต และฮอร์โมนเพศการรักษาระดับฮอร์โมนชนิดต่างๆ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมไว้ได้จะทำให้ทุกระบบในร่างกายทำงานได้อย่างประสานสอดคล้องกันและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการรักษาสมดุลฮอร์โมนจึงเป็นสิ่งที่คุณผู้หญิงทุกคนไม่ควรมองข้าม ดูแลตัวเองอย่างไร จึงช่วยชะลอความชรา ได้การรักษาสุขภาพนั้นจำเป็นต้องได้รับการดูแลในทุกช่วงวัย โดยไม่ต้องรอให้ถึงวัยชราเสียก่อน เพราะหากมีพื้นฐานสุขภาพที่ดีโดยมีการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่วัยเด็กหรือวัยหนุ่มสาวก็ย่อมหมายถึงการมีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพดีในวัยชราได้มากกว่าผู้ที่ไม่สนใจในการดูแลสุขภาพเลย